สวัสดีครับเพจจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายางผม pairoj siripun หรืออ๊อฟชนา ก็วันนี้ก็เขียนป้ายชื่อยืนยันวันที่แล้วก็เบอร์โทร เพื่อยืนยันตัวตน อันนี้กล้วยเล็บมือนาง ก็หวีก็จะประมาณนี้ ขึ้นก็อยู่กับการบำรุงด้วย นี่ครับ กล้วยเล็บมือนางยังอ่อนอยู่ลูกแก่ก็ตัดไปขายตลาด ไปหลายชุดแล้ว นี่ครับหน่อพันธุ์ก็ ต้องการหน่อพันธุ์ก็ทัก เบอร์โทรหรือทักทางเฟซได้ นี่หน่อกล้วยเล็บมือนาง แล้วก็กล้วยไข่ ท่ายาง หน่ออวบๆสวยๆเป็นหน่อหูฟาง กล้วยเล็บมือนางก็เหมือนกัน หน่อใหญ่เกินผมก็เน้นจะลูกค้ามารับที่สวนถ้าหน่อ ประมาณนี้ก็ส่งเคอรี่ตัดให้สั้น ให้พอดีกับลังน้ำหนักหลัง อันนี้กล้วยเล็บ นี่เครืออีกเครือหนึ่ง ก็ยังไม่แก่จัด ก็หน่อพันธุ์ที่ผมส่งให้ลูกค้าก็จะประมาณนี้ นี่ครับ แต่ผมจะตัดให้สั้น หน่อนี่ก็ สำหรับผมนี่ขุดสดใหม่เลยถ้าลูกค้าสั่งจะขุดสดใหม่ กล้วยเล็บมือนางเนี่ย ยืนยันเครือ ก็ปลายก็นี่ครับ ก็หน่อพันธุ์ก็สามารถรับออเดอร์ได้เรื่อยๆทั้งกล้วยไข่ กล้วยเล็บมือนางกล้วยหอม กล้วยหอมท่ายางสายพันธุ์แท้ท่ายางกล้วยหอม นี่กล้วยเล็บมือนาง นี่กล้วยหอมทองท่ายาง อันนี้ก็กล้วยไข่ขึ้นอยู่การบำรุงด้วย สภาวะดินน้ำแล้วก็การบำรุง ก็บวกกันหลายอย่างพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นดินทราย ดินร่วนปนทราย เหมาะสำหรับกล้วยไข่กล้วยหอม ของผมนี่ก็ถ้ากล้วยหอมก็สายพันธุ์แท้ท่ายางผมอยู่ ตำบลบ้านในดงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ไม่ต้องกลัวผมไม่มีพันธุ์อื่นกล้วยหอมเตี้ยผมยังไม่มีเลยผมมีแค่กล้วยหอมกะเลียง แล้วก็ กล้วยหอมแคะ แล้วก็กล้วยหอมทองมีแค่นี้สำหรับผมนะที่ผมปลูกไว้อะ นอกนั้นกล้วยหอมเตี้ยก็ไม่มีคาวินดิสกล้วยหอมเขียวผมไม่ได้ปลูก ผมจะปลูกกล้วยไข่ กล้วยงาช้างกล้วยหอมแคะ กล้วยเล็บมือนางเป็นเกณฑ์เป็นหลักเลย โอเคครับ ว่างๆก็เดี๋ยวจะลง YouTube แล้วก็ลงเพจลงกลุ่มเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆสวัสดีครับ